การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ซีวีลีก ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติฟิลิปปินส์สนุกเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ทีมชาติไทยของเราสู้ยิบตาจริงๆค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะว่าน้องๆของเราจะใจสู้ขนาดนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชน7สีไม่ว่าจะเป็น U16 ชิงแชมป์เอเชีย หรือว่าเป็น ซีวีลีก ในประเภททีมชายค่ะ วันนี้ค่ะทีมชายของเราลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์นี่มันเป็นอะไรที่น่าหมั่นไส้มากๆเลยค่ะที่มากที่สุดก็น่าจะเป็นโค้ชนะคะ ขนาดเมื่อวานเจอกับเวียดนาม เวียดนามจริงๆก็น่าหมั่นไส้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าความน่าหมั่นไส้นี่ยังไม่เท่ากับฟิลิปปินส์น่ะ ซีวีลีกเขาแข่งกัน2สนามนะคะ สนามแรกในประเภททีมชาย ประเทศที่เป็นเจ้าภาพก็คือประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เขาก็ทำหน้าที่เจ้าภาพได้ดีแล้วค่ะสนามแรกทีมชาติไทยของเราก็แพ้เวียดนามไปค่ะ พอมาสนามที่2เมื่อวานก็แพ้เวียดนามอีกแล้วค่ะ เล่นกันถึง5เซต น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ คือไทยเราก็ลงแรงไปเยอะค่ะ กัปตันจูนค่ะ อมรเทพคนหารไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน ตบเอา ตบเอา ตบเอาค่ะ เมื่อวานตบไป 30 แต้ม วันนี้ลงสนามมาเราว่า อุ้ย ทีมไทยของเราจะเอาแรงที่ไหนมาเล่นนี่ โอ้โห เริ่มต้นเซตมาก็ตบเอา ตบเอาเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ในสื่อนะคะ ถ้าเป็นข่าววอลเลย์บอลชายแข่งกับเวียดนาม ก็จะมีกองเชียร์เวียดนามแล้วค่ะ เข้ามากดขำ เอาให้ขำไปก่อนค่ะ ขำได้ขำไป ขำยังไง แล้วตัวเองได้แชมป์ไหม คือประเทศพวกนี้นี่ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ แพ้ทีมอื่นแพ้ได้หมดแหละ แต่ถ้าชนะทีมไทยได้ขึ้นมานะ โอ้โห ดีใจกันแทบจะปิดประเทศฉลองกันเลยทีเดียว ในขณะที่กองเชียร์ทีมชาติไทยค่ะ ไทยนี่แพ้ไม่ได้เลยค่ะ แพ้นี่โดนด่ายับยับยับ วันนี้ทีมชาติไทยของเราก็ลงสนามเป็นแมตช์ที่3ค่ะ แมตช์แรกเราเอาชนะกัมพูชามาได้ 3-1 เซต แมตช์ที่2เราแพ้ให้กับเวียดนามไป 2-3 เซต และวันนี้เป็นแมตช์ที่3ค่ะ พบกับฟิลิปปินส์ เซตแรกนี่โค้ชปาร์คมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะคะ ไม่ได้เอาชุดหลักลงมาตั้งแต่ต้นเซตค่ะ ก็จะมีผู้เล่นที่ เราไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มลงมาเล่นในรายการนี้เลยก็คือสุวิทย์มหาสิริโยธินค่ะ สุวิทย์รายการอื่นๆนี่โอ้โหเทคตัวขึ้นตีฝังแบบน่ากลัวมากๆนะคะ เซตแรกนี่ก็ตีติดบล็อกไปเยอะค่ะ แล้วก็เป็นทีมชาติไทยนะคะ แพ้ไปก่อนค่ะในเซตแรกน่าเสียดายมากๆเลย นอกจากสุวิทย์แล้วก็ยังมีกัปตันจูนค่ะ อมรเทพพลหาร อนุรักษ์พันรำ กฤษดานินสวัย และในเซตแรกค่ะ ทีมชาติไทยก็แพ้ไป 18-25 พอเริ่มเซตที่ 2 มาก็ถอดสุวิทย์ออกนะคะ เอาชัยวัฒน์ถุงคำลงมาเล่น ส่วนบอลเร็ววันนี้นอกจากจะมียามีนกฤษดานินสวัยแล้วก็ยังมีทูประดิษฐ์พระพุทธลงมาเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าในแมตช์ที่แพ้เวียดนามก็ใช้ประเสริฐปิ่นแก้วค่ะ ในเซตที่ 2 ตอนแรกก็แต้มสูสีสูสีกันดีแล้วค่ะ แต่ว่าพอมาเข้าสู่ช่วงกลางเซตทำแต้มได้เยอะจากเกมบล็อก แล้วก็นำไทยไปยาวๆเลยค่ะ จนเข้าสู่ช่วงปลายเซต นักกีฬาไทยของเราก็สู้ยิบตาเลยนะคะ ก็มีการเปลี่ยนเอาประเสริฐปิ่นแก้วลงมาเล่นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเห็นได้ถึงความล้าของร่างกายได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ บางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมฟิลิปปินส์เขาไม่ล้าบ้างล่ะ ก็เป็นเพราะว่าฟิลิปปินส์ได้พักเยอะกว่าเราค่ะ หลังจากที่เขาขึ้นนำไปก่อน 2-0 เซต ความมั่นของกองเชียร์ ความมั่นของโค้ชฟิลิปปินส์ก็ยิ่งทวีคูณขึ้นละค่ะ เมื่อวานกองเชียร์ไทยหลายคนก็บ่นค่ะ ว่าโค้ชปาร์คไม่ค่อยเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยทำให้ผู้เล่นที่เล่นกับเวียดนาม ต้องเล่นถึง 5 เซตแบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน แต่ว่าวันนี้ค่ะ พอลองเปลี่ยนตัวผู้เล่นดู ก็ได้เห็นนะคะว่าผู้เล่นหลายคนก็ไม่สามารถทดแทนได้จริงๆค่ะ และจากรายชื่อที่ส่งมาในปีนี้เรามองก็รู้สึกว่าอาจจะมีบางคนที่เอ๊ะทำไมไม่ติดมานะ แต่ก็เนื่องจากนักกีฬาของเรามีอาการบาดเจ็บค่ะ โดยเฉพาะกำลังหลักอย่างน้องฮัมณภาเดชพินิจดี แล้วก็อีกหลายๆคนค่ะที่ก็ไม่รู้หายไปไหนค่ะ คืออย่างปีก่อนๆเรามีความรู้สึกว่าผู้เล่นแต่ละคนสามารถลงมาเล่นทดแทนกันได้นะคะ เริ่มเซตที่ 3 มาทีมชาติไทยก็ออกสตาร์ทแบบเหนื่อยๆแล้วค่ะ ต้นเซตก็คงยังสูสีกันเหมือนเดิม line up ก็คงยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ บอลเร็วก็ยังใช้ทูบดิษสลับกับกฤษดานินสวัย เซตที่ 3 เป็นเซตที่ทีมชาติไทยของเราหลังพิงฝาแล้วค่ะ แพ้ไม่ได้แล้วนะคะ มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดค่ะ ต้องเล่นกันแบบถวายชีวิตจริงๆอ่ะ แต่ว่าน้องๆของเราก็เล่นถวายชีวิตจริงๆอ่ะแหละ ส่วนฟิลิปปินส์ก็กำลังได้น้ำได้ใจอะค่ะ เพราะว่าเขาได้ขึ้นไปแล้วก่อน 2 เซตไง เซตที่ 3 เขาก็ออกมาเล่นด้วยความมั่นใจค่ะ แต่ว่าทีมไทยของเราก็สร้างสรรค์เกมบล็อกได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็มีบางช่วงค่ะ ที่ทีมชาติไทยของเราทำแต้มนำไปก่อนค่ะ กองเชียร์ก็มีความหวังแล้วค่ะ เพราะว่าแหมเราก็อยากชนะใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเหลือแมตช์การแข่งขันอีก1แมตช์เจอกับอินโดนีเซียค่ะ ถ้าเราชนะอินโดนีเซียได้เราก็จะสามารถคว้าแชมป์ได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาชนะฟิลิปปินส์ให้ได้ก่อนนี่แหละ แต่ว่าฟิลิปปินส์ก็ตามติดมากเลยค่ะ ไม่ยอมให้ไทยได้ทิ้งห่าง จนกระทั่งไทยนำไปจนถึงแต้มที่ 14-9 ค่ะ ก็รู้สึกว่ามีความหวังขึ้นมานิดนึง หลังจากนั้นไทยก็เริ่มทิ้งห่างค่ะ ขึ้นไปนำอยู่ที่ 20-12 ค่ะ และไทยก็นำห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เซตที่ 3 มาค่ะ ไทยชนะไปในเซตที่ 3 25-14 ทำให้เรามีโอกาสได้เล่นในเซตที่ 4 ค่ะ ในเซตที่ 4 ทีมชาติไทยก็ออกสตาร์ทดีเลยค่ะ ทำแต้มนำเวียดนามขึ้นไปก่อนเลยค่ะ แต่ว่าไทยก็มีข้อผิดพลาดอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือการตีติดบล็อกกับการรับบอลแรก เวียดนามก็พยายามทำแต้มไล่มาติดๆแต่ไทยก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เพราะว่าเราต้องการเซตนี้มากๆ เพื่อที่จะไปเล่นในเซตที่ 5 ค่ะ ไทยก็เริ่มทำแต้มทิ้งห่างไปเรื่อยๆ จนขึ้นไปนำที่ 11-6 เกมดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ แต่ท้ายที่สุดค่ะ ทีมชาติไทยก็โดนเวียดนามไล่มาจนเหลือ 2 แต้ม แต่ไทยก็ทำแต้มหนีได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งแต้มมาหยุดอยู่ที่แต้มที่ 22-20 ค่ะ ไทยเริ่มตีติดบล็อกโค้ชปาร์คต้องขอเวลานอก และไทยก็ไม่เลิกตีติดบล็อก จนฟิลิปปินส์ตามมาที่ 22-23 23-24 แต่ว่าเป็นไทยค่ะ โดยกฤษดานินสวัยนะคะ ทุบบอลเร็วลงไปทำให้ไทยมาเสมอกันที่ 2-2 เซต ได้ไปลุ้นกันในเซตที่ 5 ค่ะ เริ่มต้นเซตมาก็ดุเดือดเลยค่ะเซตที่ 5 และก็มีการ challenge กันตั้งแต่แต้มที่ 2 เลยนะคะ ก็เป็นไทยนะคะ challenge โค้ชปาร์คก็ลุ้นมากๆเลยค่ะ นักกีฬาของไทยก็ลุ้นมากๆ เพราะว่าถ้าเรา challenge สำเร็จแต้มเราก็จะขึ้นนำค่ะ แต่ว่าถ้าเรา challenge ไม่สำเร็จแต้มก็จะเสมอกัน สุดท้ายไทย challenge ไม่สำเร็จนะคะ เสมอกันที่ 3-3 หลังจากนั้นค่ะ ก็ใจร้อนไปหน่อยนะคะ กัปตันจูนค่ะตีติดบล็อกไป ฟิลิปปินส์ขึ้นนำ 4-3 ค่ะ ไทยมาตีเสมอได้เป็น 4 เท่ากัน และไทยก็ขึ้นนำไปที่ 6-4 บรรยากาศในเกมค่อนข้างมาคุเลยทีเดียวค่ะ ทีมชาติไทยของเราใจสู้มากค่ะ แล้วได้ใช้ความเหนือชั้นทำแต้มนำไปถึง 8-5 ตอนนี้โค้ชฟิลิปปินส์เริ่มหัวร้อนแล้วค่ะ <laughs> จนกระทั่งไทยนำไปจนถึงแต้มที่ 10-6 และเป็น 13-7 ตอนนี้คนใส่สกอร์ของทางฝั่งเจ้าภาพเริ่มมือไม้สั่นแล้วค่ะ สุดท้ายก็เป็นทีมชาติไทยนะคะคว้าชัยชนะไปได้ในเซตที่ 5 15-7 ค่ะ เอาชนะไป 3-2 เซต แม้ต่อให้ก่อน 2 เซตนะ ตอนนี้ทีมชาติไทยก็เท่ากับว่าแข่งไปแล้ว 3 ค่ะ ชนะ 2 แพ้ 1 ส่วนพรุ่งนี้ค่ะจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในเวลา 1 ทุ่มตรงแม้หนุ่มไทยของเราสุดยอดจริงๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ